สวัสดีครับ พบกับผม อีกคิวในช่องวันผีคืนขนลุกนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องวันนี้ ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางการเดินทางไม่ได้พาเราไปแค่ที่ไกล แต่พาเราเข้าใกล้อะไรบางอย่าง ที่เราคิดว่าลืมไปแล้ว เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟัง ไม่ได้เริ่มต้นจากความตาย แต่มันเริ่มจากคำว่าศรัทธา และบางครั้งศรัทธานั้นอาจพาเราไปเผชิญหน้ากับความลับในอดีตที่ไม่เคยถูกเปิดเผย 20 ปีก่อน ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าโต้ง เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี บุคลิกดี เป็นนักกีฬาตัวแทนโรงเรียน เรียนเก่ง กีฬาเด่น รูปหล่อ พูดง่ายๆว่าครบเครื่องทุกด้าน ในวัย 20 ปีเต็ม โต้งตัดสินใจบวช เพื่อบวชให้แม่ที่เพิ่งจากไปได้ไม่ถึงเดือน โดยไม่รู้เลยว่าการบวชครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล วันนั้นเป็นพิธีบวชธรรมดา แขกและญาติพี่น้องต่างมาร่วมงานกันเต็มวัด แต่ระหว่างที่ผู้คนทยอยเข้าโบสถ์ มีบางอย่างยืนอยู่นอกโบสถ์เงียบๆ หญิงคนหนึ่งมองโต้งด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และน้ำตาซึมเต็มดวงตา เธอคือแม่เก่ง แม่ของโต้ง ผู้ล่วงลับไปเมื่อเดือนก่อน ดวงวิญญาณของเธอมาเพื่อรับรู้ว่าลูกชายคนนี้ได้ทำสิ่งที่เธอเฝ้ารอที่สุดในชีวิต และเธอกำลังรอให้ลูกชายสวดส่งเธอไปสู่ภพภูมิใหม่ หลังจากบวชเสร็จ พระโต้งได้รับฉายาทางธรรมว่า ติระโชโต และหลังจากบวชได้อยู่1 เดือน หลวงพ่อเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นลุงแท้ๆของพระโต้ง ก็เริ่มพิจารณาว่า พระโต้งคนนี้ ถึงเวลาแล้ว หลวงพ่อกล่าวเบาๆว่า ได้เวลาแล้วพระโต้ง ไปกันเถอะ พระโต้งได้แต่ถามกลับด้วยความสงสัย ไปไหนเหรอครับหลวงพ่อ ผมเพิ่งบวชได้แค่เดือนเดียวเอง หลวงพ่อยิ้มบางๆแล้วตอบว่า เดือนเดียว ก็มากับหลวงพ่อได้แล้วล่ะลูก พระโต้งตอบรับ โดยที่ไม่รู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้น ของธุดงค์ที่เขาจะไม่มีวันลืม ธุดงค์สู่เงามืด สองพระลูกศิษย์กับพระอาจารย์ ออกเดินทางจากวัด เดินเท้าเลาะป่าผ่านเขา ข้ามจังหวัด จนกระทั่งมาถึงจังหวัดลพบุรี คืนนั้น ก่อนพระโต้งจะเข้ากลด หลวงพ่อพูดเพียงคำเดียว ถ้าได้ยินอะไรข้างนอก อย่าออกมา พระโต้ง ก็นั่งสมาธิอย่างสงบ ท่ามกลางความมืด และลมแรงที่พัดมาเรื่อยๆ ไม่นาน เสียงสัตว์ป่า คำรามของเสือก็ดังขึ้น และทันใดนั้น เสียงตึงตึง ตึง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  เหมือนมีอะไรบางอย่าง ตัวใหญ่ยักษ์ กำลังวิ่งเข้ามาหากลด อย่างบ้าคลั่ง ข้างหูของพระโต้ง มีเสียงแผ่วดังขึ้นว่า พระโต้ง นั่งสมาธิไปลูก ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องสนใจเขา เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกลูก เขาทำตามเสียงนั้น และนั่งต่อไปจนถึงเช้า เช้าวันต่อมา ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน พระโต้งเก็บความสงสัยไว้ในใจ และออกบิณฑบาตกับหลวงพ่อเหมือนปกติ ระหว่างทาง พวกเขาเจอหญิงสาวสามคน หน้าตาสะสวยผิดกับบรรยากาศกลางป่าลึก ทั้งสามยืนใส่บาตรอยู่ริมทาง พระโต้งรับอาหารด้วยความเคารพ ไม่ได้คิดอะไร แต่เมื่อกลับถึงกลดและฉันข้าว เขากลับรู้สึกอิ่มอย่างผิดปกติ ทั้งที่เพิ่งฉันไปไม่กี่คำ เหมือนกับว่าข้าวในบาตรไม่ได้มีแค่ข้าว ระหว่างทางเดินต่อ หลวงพ่อเอ่ยขึ้นว่า พระโต้ง เราข้ามฝั่งมาเขมรแล้วนะลูก พระโต้งตกใจ มันเป็นไปได้ยังไงครับ เราเดินมาแค่วันเดียวเอง หลวงพ่อพูดเบาๆเพียงว่า พระโต้งไม่ต้องรู้หรอกลูก ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอนในจิตใจของพระโต้ง ทั้งภาพ เหตุการณ์ และคำพูดของหลวงพ่อ ค่ำคืนก่อนเข้ากลด หลวงพ่อย้ำอีกครั้ง ถ้าได้ยินเสียงอะไร หรือมีอะไรคืบคลานเข้ามา ห้ามออกจากกลดเด็ดขาด พระโต้งรับคำและเข้าสมาธิอย่างมั่นคง แต่ไม่นาน เสียงเดิมกลับมาอีกครั้ง ตึง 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 หนักแน่นและใกล้เข้ามาทุกที ราวกับภูตผีปีศาจตัวใหญ่กำลังวิ่งวนรอบกลด แล้วเสียงข้างหูก็กลับมาอีกครั้ง พระโต้งอยู่เฉยๆ แผ่เมตตาไปลูก พระโต้งตั้งสมาธิแผ่เมตตาอย่างสุดกำลัง แต่ในจิตใจกลับรู้สึกชัดเจนว่ามีคนนับร้อยยืนล้อมกลดอยู่ กลิ่นคาว ความเย็น ความหนักหน่วงของอะไรบางอย่างทำให้เขาแทบหยุดลมหายใจ เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อเปิดปาก พระโต้ง วิญญาณที่เขามาหาลูกเมื่อคืนคือพ่อของลูกเอง พระโต้งหน้าชาวาบ หลวงพ่ออธิบายว่าในอดีตพ่อของพระโต้งเคยทำกรรมกับวัด ลบหลู่พระ ลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อตายไป จิตจึงถูกผูกไว้ วนเวียนอยู่ในโลกนี้ การที่พระโต้งบวช คือโอกาสเดียวที่พ่อจะได้พบลูกในผ้าเหลือง เขาไม่ได้มาเพื่อทำร้าย เขามาเพื่อ กอดลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจากไปตลอดกาล แต่แม้จะเป็นพ่อ วิญญาณที่ยังไม่หมดกรรม ย่อมไม่มีวันแตะต้องผ้าเหลืองได้ พระโต้ง จึงได้แต่นั่งสงบ เสียน้ำตาเงียบๆ และสวดส่งดวงวิญญาณของพ่อ พร้อมกับอีกหลายร้อยที่ล้อมกลดเมื่อคืน ในที่สุด ความสงบก็กลับมา ธุดงค์ครั้งนั้นจบลงพร้อมกับการปลดปล่อยกรรม ของคนเป็นพ่อ และลูก ได้ทำหน้าที่สุดท้ายให้พ่ออย่างสมบูรณ์ เขา ไม่ได้มาขออะไร แค่อยากกอดลูกเป็นครั้งสุดท้าย และนี่คือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นในการธุดงค์ของพระติระโชโต ถ้าเคยมีประสบการณ์เจอเรื่องผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ผมอยากฟังเหมือนกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง วันผีคืนขนลุกด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ